เราอยู่ที่อันดาชาบู
วันนี้เราต้องกลับไปภูเก็ตแล้ว มื้อก่อนกลับพี่ปันก็เลยขอ request เป็นชาบู ชอบกินอะไรที่สุดในชาบูครับ
อ๋อ ชอบซุปกับเส้นนะครับ
แล้วเนื้อสัตว์ล่ะ
ไส้กรอกเบคอน
แล้วผักล่ะครับ
ผักบุ้ง แครอท เห็ด
ว้าว อร่อยไหม
อร่อย
แนะนำเครื่องดื่มหน่อยครับ
ชื่นบลู juice grape tea มีโค้กเป็นภาพรสชาติ orange มีแฟนตารสชาติสตรอเบอรี่ และมีโค้กแบบ no sugar
Okay, I want this one, jasmine green tea, please. With ice. Thank you. That's it. That's enough, babe. Thank you. Okay. And anything you recommend?
No.
พอพอค่ะพอค่ะแม่กินนิดเดียวโอเค
Then there's some sweet jellies.
Yes. มาที่ผลไม้ดองนะครับ มีอะไรบ้าง
Mango tamarind grapes.
Oh, that's great.
ใบนี้คือเมนู
อ๋อเราก็ติ๊กได้เลย แล้วส่งให้พี่เขาเนาะ
เนี่ย อันนี้คือพ่อบอกกับพี่ดาวครับ
เจ้าภาพของเราในมื้อนี้ อิ่มอร่อยมากๆเลย
อืมอ่ะ
นี่ของโปรด
ไส้กรอบนี่คือของโปรดครับ อิ่มแล้วเตรียมตัว กลับภูเก็ตกัน
น้องบันรู้ไหมเราใช้เวลากี่ชั่วโมงจากหาดใหญ่ไปถึงภูเก็ต
หกชั่วโมงกว่าครับ
ใช่เลย เราจะนอนไปจนถึงบ้านเราเลยนะ
ขอบคุณพ่อปอกับมีดาวมากเลยนะครับ ได้เวลารถออกแล้วนะสี่ทุ่มแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ แชร์ และ subscribe นะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย